คนที่คุณกำลังคิดถึงตอนนี้เขาเป็นอย่างไรนะคะ อาจารย์มีหมายเลขให้เลือกห้าหมายเลขนะคะ คือ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ให้เลือกเอาไว้ในใจเลย แล้วอาจารย์จะเปิดทีละใบนะคะห้าใบ เพื่อดูว่าคนที่คุณคิดถึงเป็นใคร ที่ต้องให้เลือกห้าหมายเลข เพราะว่าโอกาสที่ทุกคนจะคิดถึงคนที่เป็นเหมือนกันหมดเนี่ยยาก เพราะว่าคนที่มาดูคลิปใน TikTok เยอะนะคะ อาจจะคิดต่างๆกันไปได้ประมาณห้าแบบ มาดูกันนะคะ หมายเลขหนึ่งค่ะ คนที่คุณคิดถึงนะคะ Lover หัวกลับค่ะ คือคนรักเก่าของคุณเนี่ยแหละค่ะ ที่เลิกร้างกันไปหรือคนคุยที่หยุดคุยบล็อกกันอะไรอย่างเงี้ย หรือว่าเป็นคนที่ชอบอกชอบใจกันแล้วเขาห่างหายไป เขาคิดว่าจะกลับมาคุยกับคุณนะคะ กลับมาคืนดีกับคุณค่ะ เป็นไพ่ที่ดีนะคะ หมายเลขสองค่ะ หกดาบหัวตั้งนะคะ คนที่คุณกำลังคิดถึงอยู่นี้ เขากำลังแก้ปัญหาชีวิตค่ะ เขามีความทุกข์เกี่ยวกับเรื่องหนี้สินแล้วก็ภาระต่างๆ แล้วก็ปัญหาเกี่ยวกับเรื่องงานนะคะ เขาจะแก้ไขอยู่นะคะ แต่ว่าโอกาสที่จะสำเร็จมีสูงทีเดียวนะคะ เพราะเพราะว่าไพ่หกดาบเป็นไพ่ดาบที่ดีค่ะ หมายเลขสามนะคะ ไพ่เด็กถือถ้วยหัวตั้งนะคะ คนนี้นะคะเขา happy มีความสุข in love นะคะ กับคนรักของเขา กับครอบครัวของเขา กับลูกหลานของเขา กับลูกศิษย์ลูกน้องบริวารสัตว์เลี้ยงเขา happy กับชีวิตมากเลยช่วงนี้ เป็นไพ่ชิลๆนะคะ หมายเลขสี่ค่ะ คนที่คุณกำลังคิดถึงอยู่นี้นะคะ กำลังมีความสุขมากเลยเป็นสามถ้วยหัวกลับนะคะ เขาเป็นเพื่อนของคุณเนี่ยแหละค่ะที่ห่างหายไปนานเขาคิดจะติดต่อกลับมาชวนคุณไปเที่ยว ไปทานข้าวไปสังสรรค์หรือไปทำอะไรร่วมกันที่เป็นสิ่งที่เกิดประโยชน์กับคุณและเขานะคะ หมายเลขห้าค่ะ ไพ่ Queen of Swords หัวกลับนะคะ คนคนนี้เหมือนมีปัญหากับคุณนะคะ ไม่ค่อยถูกชะตากับคุณ เป็นคู่ศัตรูกันเขาอะกำลังเคืองอะไรบางอย่างในตัวคุณแล้วเตรียมจะเล่นงานคุณนะคะ ถ้าใครได้หมายเลขห้านี้นะคะ ให้ทำบุญค่ะ ให้กับเจ้ากรรมนายเวรผู้มีพระคุณรวมทั้งคนคนนี้ด้วย แล้วก็สวดมนต์กรวดน้ำอุทิศให้ไปเลยนะคะ ถ้าคุณคิดว่าพลังงานเหล่านี้ใช่เป็นเรื่องราวของคุณนะคะ ให้คุณพิมพ์น้อมรับคำทำนาย ยกเว้นหมายเลขห้านะคะ ไม่ต้องน้อมรับแต่ว่าให้ไปทำบุญสวดมนต์กรวดน้ำค่ะ ถ้าเกิดใครมีพลังงานใกล้เคียงกับคุณ คุณก็แชร์กระจายให้เขาไปนะคะ ถ้าอยากเจออาจารย์อีกกดใจกดติดตามอาจารย์อาจารย์จะขอบพระคุณอย่างมาก ขอให้ทุกคนที่เข้ามาดูคลิปนี้นะคะ มีแต่ความสุข มีแต่ความเจริญ หมดหนี้หมดสินหมดภาระ มีเงินเก็บนะคะ ร่ำรวย เจริญในหน้าที่การงานนะคะ ทุกภพทุกชาติไปเลยค่ะ ขอบคุณค่ะ